อุ้ยแล้วเจ๊หว่ามาพามาด้วยเจ๊หว่าต้องพามาด้วยทำไมต้องควงแขนมาอย่างนั้นน่ะ
ก็ เออกำลังให้กำลังใจกันอยู่ โอ้ยเจ้าหว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
daddy สวัสดีค่ะ daddy เดินเข้ามาเองนะ
daddy
daddy นั่งไหมคะแอนลุกให้เลยค่ะ
โอ้ย ดูแหวนที่นิ้วหนูซะก่อน
ตรงไหนมีที่นั่งบ้างฮะเนี่ย
ตรงไหนดี daddy ยืนยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนข้างๆ
อ๋อตรงนี้นะครับ
เอ้ย
ก็ได้วันนี้
ค่ะ
daddy
ก็แวะมาใช่ไหม
ต้องขึ้นไปไหมฮะ
เออตรงนี้ก็ได้ไหมคะตรง
ตรงนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยว
ตรงนี้
อ๋อตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้
นี้ก็ได้เนาะอ๋อไม่ต้อง
ตรง
ได้ได้
ขึ้นนะ
นี้ก็ได้
มาทำอะไร
แสงถึง
ข้างๆเออ
คะ
อุ้ย
พอดีมาพบพี่ๆนักข่าว NineEntertain
อ่
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มาอวยพรปีใหม่ให้กับทีมงาน
า
อ่
ด้วย
ค่ะ
า
นะครับผมเดี๋ยวช่วงปลายปีอาจจะไม่มีเวลาแบบไปทงไปทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยช่วงนี้มีเวลาก็แวะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องนักข่าวของ
อ๋อ
NineEntertain ก่อน
อืมคิว
อ๋อ
คิวจอง
เป็นยังไงบ้างอืม
ใช
เออ
อยาก่รู้คิวคอนเสิร์ตพี่แพทตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้กำลังฟาดฟันกันอยู่ระหว่างผู้จัดงาน
อุ้ย
ยิ่งในช่วงช่วงเขาดาวรู้สึกว่าทางรัฐบาลเขาจะประกาศให้มีจัดงานปีใหม่ได้ไ
จัดได้แล้ว
อ่
ด้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะถึงปีหนึ่ง
า
ครับผมก็เลยแบบตอนนี้ยังไม่สรุปยังไงติดตามนะฮะแต่ว่าตั้งแต่อาทิตย์หน้านี้เริ่มเริ่มมีคอนเสิร์ต
เริ่มแน่นแล้วเริ่ม
นี
แล้วครับผ่
แน่น
และอื่นๆนอกจากงานคอนเสิร์ตจะมีอะไรให้เราได้ชมเร็วๆนี้ไหมคะผลงาน
ม เพลงใหม่ไง
อ่
เพลงใหม่
เพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ตอนนี้ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยเมื่อไม่นานนี่คือชื่อเพลงสำออยนะครับ
า
ค่ะ
ผมแล้วก็เร็วๆนี้ เพลงต่อเนื่องเลยคือเพลง ศูนย์สองจุดสองสอง นาฬิกา
อุ๊ยความหมายเกี่ยวกับอะไรฮะ
ทำไมมีความหมายยังไงพี่แพท
ก็เป็นเพลงอ่าโหต้องให้เล่านะยาว
เล่า
เรา
กันนะ
เล่าเล่าเลยเล่า
เรานิดนึงอยากรู้เลยอ่ะ
เล่าได้นะ
ขอเล่าสั้นๆก็ได้
อุ้ยไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวเบาๆหน่อยคุณ
คือ
เขาอยู่ฝั่งนี้แอร์
ฉันไปไม่ได้ไงคุณ
เขาอยู่ฝั่งนี้ รองเท้าฉันก็ใหญ่ฉันก็ต้องแอบเนี่ย
เคย เคยรู้สึกว่าลืมคนที่เราเคยรู้สึกดีๆด้วยไม่ได้ไหม
เคยค่ะ
เออ
อ๋อตัดใจไม่ลงงี้เนาะ
แล้วแบบแล้วเราแล้วเราไม่รู้ตัว
ค่ะ
ว่าว่าเรายังลืมเขาไม่ได้มีวันหนึ่งเหมือนกับว่าเราเรานอนฝันอะฝันถึงเขาอะ
ค่ะ
แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมในฝันมันมีความสุขจังเลยจนสะดุ้งตื่นมาในเวลาเนี้ย
อืม
แล้วก็นอนต่อไม่ได้เพราะใจมันสั่นไง
อ๋
อุ้ย
ว่าเฮ้ยทำไมภาพมันเหมือนจริงเอ้าที่ผ่านมาเรายังไม่เลยไม่เคยลืมเขาเลยนี่
อ
เพลง
นี่
แบบนั้น
นี้เพลงนี้ของผู้
อะไรของของพี่เลยเหรอ
เพลงของผู้ได้
ฝัง
ลืมลืม
ทำไมอ่ะ
ฝังใจกับรักเก่ายังมีอาการแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่คนรักเก่าด้วยเป็นกิ๊กที่ผ่านไปผ่านมา
โอ้
โหอันนี้นิสัยไม่ดีแล้วเนี่ย
ไม่แล้วพี่แพทเอาเรื่องราวมาจากไหนอะทำไมแบบถึงแบบสามารถคิดเรื่องราวต่างๆได้
ไม่เจอกับตัวเอง
อ๋อเห
อุ้ย
เหรอ
รอ
ใช่ใช่ก็คือตอนใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำไงแล้ว
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็นอนอยู่ในห้องขังนี่แหละ
ค่ะ
ก็แน่นอนคนเราก็ต้องเคยมีประสบการณ์เนาะอะไรพวกนี้มาแล้วก็เหมือนกับว่าลืมเลือนเรื่องพวกนี้มาเป็นสิบปีแล้วไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นคนคนหนึ่งที่เราเคยรู้สึกดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็สะดุ้งตื่นมาตกใจไงว่าเอ้ยเอ้าตกลงเรายังอยู่ในห้องขังนี่อะไรเงี้ยเอ้าแล้วที่ผ่านมาเราทำเป็นเหมือนไม่รู้สึก กับอะไรกับกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาที่ที่จริงๆเรารู้สึกกับเขาอยู่หรอหรือยังไงทำไมเราถึงฝันถึงเขา
ค่ะค่ะ อืม
อ่า
ก็เลยเฮ้ยเพลงนี้มันน่าจะ เรื่องราวนี้น่าจะนำไปเขียนเพลงได้ดี
เออ
เราจะได้ฟังเมื่อไหร่คะเนี่ย
อืม
ไม่กี่วันนี้แหละ
อ่
อ่
นับถอยหลังเลย
า
ขอขอสักหน่อยได้ไหมคะ
า
อุ้ยได้เหรอ
อุ้ย
นิดเดียวได้
เหรอ
อ่ะสั้นๆสั้นๆ
ไหมคะ นิด
ได้ไหม
ที่แรกเลยพี่แพท
เดียว
ที่แท้เธอยังอยู่ในใจฉัน ที่แท้ฉันมันยิ่งรักเธออยู่เสมอมา แกล้งทำเป็นว่าไม่มีปัญหาเวลาที่เธอไม่อยู่เพิ่งรู้ใจก็วันนี้ ว่าความรักที่ฉันเคยมีมันยังเหมือนเดิม
คิดว่าเป็นตัวเองอะพูดอะ
เออ
นึกว่าเป็นเรื่องตัวเองอะไรเงี้ย
มันน้อง ไม่ได้ร้องให้พี่
พี่เต้นหนูจะบอกว่าเขาอ่ะเป็นช่วงวัยหนู
เออ
ใช
นะ
จ่ริงๆ
หนูกรี๊ดว่าเวลาหนูเจอหนูก็จะเคยหนูเคยขอถ่ายรูปเขา
อ๋
โอ้ก็ใช
อ๋อเหรอทันไหม่
อ
ใช่ก็ก็กรี๊ดเขาอยู่จริงๆ
ก็เป็นเกียรติเหมือนกันฮะที่ได้พบศิลปินตลกที่สวยที่สุดในประเทศไทย
โอ้
เอ๊
จะเป็นอะไรไหมคะถ้ามีลูกสองแล้ว
โอ้ปากหวานมาก
เฮ้ยไม่เกี่ยวสิคุณ
อ๋อ
เป็นแฟนคลับเขาเป็นได้คุณ
เป็นแฟนคลับโอเคฝากฝากช่องทางการฟังเลยค่ะ
ครับผม ตอนนี้นะครับทางผมแล้วก็วงนะมีช่อง YouTube นะครับก็ฝากเข้าไปไปติดตามได้ทั้งมิวสิกวิดีโอเพลงสำออยที่วงทำกันเองด้วยแล้วก็คอนเทนต์รายการอะไรต่างๆก็ทางช่อง
ค่ะ
POWER PAT Official Channel
ค่ะ
อ่า
ก็ติดตามกันได้เลย
ใช่
ได้ไปติดตามได้
พี่แพทแต่ว่า เพลงสำออยนี่มี เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
มี เอ็ม วี เรียบร้อยแล
แหม้ว่าจะ
ว
ถ้าเพลงหน้าหานางเอกไม่ได้ก็มาแถวนี้
สมัคร คือต้องเป็นเพลงชื่อนี้หนูชอบ
ทำไมอ่ะ
สำออย
ไม่ได้
เพราะว่า
ไม่ได้หรอ
เพลงชื่อแอร์ต้องอีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรแม่
อะไร
ตอแหล
เฮ้ย
อุ้ย
แรงมากแม่สำออยก็พอสำออยไงอยาก
อ่าขอบ
ขอบคุณมาก
เล่น
ขอบคุณ
น่ายินดี
นะคะที่
แพทมากนะครับให้เกียรติกับตกมันบันเทิงในเอ็น
มากครับยินดีมากครับ
ให้เกียรติค่ะ
ตลอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอื่นๆที่น่าสนใจต่อครับ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พวกเราเฮฮา